สวัสดีค่ะ ดิฉันอรัญญาพรหมมา วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ความประทับใจในตัว Merris Smart Cleaner หัวเชื้อน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ปัญหาของดิฉันเลยค่ะ ดิฉันเลี้ยงน้องแมวทั้งหมด สิบหก ตัวนะคะ ปัญหาคือกลิ่นอึกลิ่นฉี่จะฟุ้งไปในบ้านเลยค่ะ เปิดประตูมาก็ได้กลิ่นนะคะ ใช้น้ำยาท้องตลาดทั่วไปก็ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะคะ จนมาเจอตัวนี้นะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และปลอดภัยกับสัตว์เลี้ยงนะคะหนึ่งแกลลอนนะคะ หนึ่งลิตร ผสมน้ำได้ร้อยลิตรนะคะ ดิฉันใช้หนึ่งฝาผสมฟอกกี้ฉีดใส่กระบะทรายนะคะ กลิ่นจะหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ฉีดลงไปนะคะ น้องแมวจะชอบมาก หลังจากเข้ากระบะทรายนะคะ มีน้องทำธุระเสร็จจะมีกลิ่นโชยออกมาก็สามารถไปฉีดซ้ำได้เลยนะคะนำไปผสมน้ำถูพื้นนะคะ พื้นสะอาดค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ดักเก็บฝุ่นได้ดี นำไปล้างรถนะคะ ยิ่งสะอาดเลยค่ะ ล้างรถสะอาด รถเนี่ยเงาวับเลยนะคะ น้ำยาที่ใช้จากการล้างรถและถูพื้นเอาไปไหนคะ เอาไปเทในท่อระบายน้ำนะคะ จะช่วยดักกลิ่นแล้วก็ไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ล้างสุขภัณฑ์ห้องน้ำล้างกระจกอะไรเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ดิฉันใช้แล้วประทับใจ ดิฉันอยากให้ทุกท่านได้ลองใช้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านได้ลองแล้วจะหลงรักและประทับใจเหมือนดิฉันค่ะ